ครับ
ดีปีใหม่ครับพ่อเรืองครับผม
เอ่อสวัสดี
ครับผม
นะ
โอ้โทษโทษโทษ
ปีใหม่
อ่า
โทษโทษคือห้าฝากปีนแต่พอ
เออ
อ่า
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
โอ้สายใหม่แล้ววะติพ่อ
ครับ
ปะโทปะโทปะ
งาน
ว้าย
โท
อ่าอ่า
เออ
เนี่ยมา
โอ้
โอ้
นั่น
สายใหม่
สายใหม่อีก
เอา
เลยพี่น้อง
แล้วครับ
อีกแล้ว
พี่น้องเอ้ย
เอฟซี ครับผมเอาขอเวลารับสายก่อนครับเอฟ
เออ เออ
ซี ครับ
เอา
อืม
เอาเงินแสนกันเพิ่นว่า
เออ
อืม
ฮัลโหล
ปะโถ
โอ
อืม้
โอ้
สามโตเตะ
สายด่วน
ครับ
โอ้นะ
เลยสายด่วนเลย
ครับครับพอเรื่องครับ
อืม
เออไปที่ไหน
โอ้โทษโทษโทษ
เงินไปให้เราเด้อค่ะสามพันค่ะ
โอ
ป๊าดโถ
้ ครับ เอฟ ซี ครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
บ่ค่อยได้ยิน
โอ้เพิ่นเพิ่นมาอ่านท้ายคลิป
อืม
เออ
ครับ
เออ
ป๊าด
โทษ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 
โถพี่น้อง
เออ
ค่ะฝันดีแล้วบอกค่ะ
ครับ
เออ
เออ
กับฝันอยู่
เฮ้ยยา
เออ
ไป
โอ
เออ้
ฮะ
ทีมงานมหาเฮงพ่อสวัย
ทีมงานมหาเฮง
เออ
จันแหละ
อืม
ครับ
โอ้มาหาเงี้ยบ่มา
ครับ
ครับ
ไง
มาแล้ว
อ่า
มหาเฮง
ครับผม
สวัสดีแม่อ่า
ใจบุญบุญพระด้วยก็ออกไปวังหัน
อ่า
อืม
อ่า
เออ
เออสายใหม่เลยพี่น้อง
เอา
โอ
เลย
้
จ้าส่งตังไปให้เราละจ้า
โอ
ครับ
อ้
โทษโทษ
้
โท
าว
ครับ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 
ษ
สามตัวแตกสามตัว
ครับขอบคุณ
เป็นเหตุนะ
เป็นเหตุ
ครับ
อ่า
เออ
สามตัวเป็นเหตุพี่น้อง
โอ้ยคักคักขนาดเลย
ครับครับครับ
อืม
รับเงินแสนเลยเพราะเรื่องพี่น้อง
อืม
เออ
เอฟซีนั่งอยู่ซื้อปะ
ป๊
อืม
โทษ
าดโถ
อืม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อืม
เอฟซี
อืม
สายใหม่เลยพี่น้อง
ครับผม
ห้าฝาปีนอีหลีเลยพี่น้อง
น นั่งนับเงินจัวจัวอยู่ผีนี่พี่น้องอยู่พุ่มกกโพผีนี่อยู่นี่พอเรื่องบ่ธรรมดา
เออ เออ เออ
เออ
ปะโถคือห้าแต่พอ
เจ็ดศูนย์หกนี่บอกว่าเป็นเหตุ
แม่น
ป๊าด้
โอ
ท่านเศร้าวัดรับสายแต่มือว่านนี่ตาหลังบอกคุณบอก
โถ
แม่น
ได้นอนบ่ล่ะพ่อ
ในนอนอยู่บอกกับเจ้าอยู่
โอ้ต้องขอขอ
หลัง
โอ้
หลังหกทุ่มไป
โอ้ขอร้องหลายๆที
ขอเวลางีบสักหน่อย
เออ
เออ
เอาไงว่าเงินแสนมันต้องว่าถึงแล้วตอนนี้เจ๊
โอ
เออ
โทษ
้
เออ
โทษโทษโทษ
ให้มีเวลาฝันแม่นบ่พอ
เออ
ก็จะ
งานไหนมีเวลาฝัน
เออ
เออ เออ
เลยหาตัวดีๆให้ฝากซ่อนตัวตี
เออ
งาน
อืม
โทษนำโทษนี่หลายเจ๊
อันที่ไปที่มาของเจ็ดศูนย์หกนี่มาจากไสพ่อ
เพิ่นมาเขียนให้ตัว
โอ้โห
เออ
คือเก่าหน่อยมาพ่อ
แม่นเขียนให้คือแต่
ชุดตะกี้เลยเจ๊
ก่อน
โอ้
อืม
โอ้คนไฮโซใส่ปีใหม่เลีย
อืม
อืม
ให้หกตัวเลยเป็นบ่พอ
เขียนมันเขียนมาหกตัวแต่
อืม
<laughs> จำได้แค่อัน
อ่ะ
เจ็ดศูนย์ห้าหรือเจ็ดศูนย์หกนี่แหละ
โอ้ที่ไปที่มา
แม่น
อืม
อ่าอ่า
เพราะว่าเพื่อนว่าเจ็ดนี่มันมันเต็มสามสั้นแล้ว
อ่า
เออจำได้
ที่
เออ
แล้วเนาะ
ให้หกลงมา
โอ
อืม
ว่าสั่น
้
โอ้
ก็เลยเป็นเจ็ดศูนย์หก
โอ
เพราะว่าเลขเพื่อนเขียนมากับเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกอยู่
้
อ
ครับ
แต่จะต้องวัดพุ่นื
ม
ตั้งแต่ปีใหม่มัน แม่นบ่พ่อเพิ่นมา
อืม
แม่นแม่นก่อนปีใหม่หั่นน่ะ
เขียนให้ อืม
อืม
เอามื้อนี้ก็มาอยู่ดิ
อ
มามามา
ื
อืมครับอืมอืม
ม อืม
อืม
ปะโทปะโทปะโท
โอ้
อืม
สายใหม่สนั่นสะเนื่องเลย
เออ เห็นว่ารับสายจนใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผมนะ
อืม
อื
เจ็ดศูนย์หกเป็นเหตุ
ม
ทุกทุกเทื่อเพิ่นมาเพิ่นสิเขียนให้เลยมันบ่พ่อ
สามตัวตรง
แม่นแม่นถ้าเขียนให้มั่นใจรถ
อืม
อื
อ่า
ม
ถ้ามาให้ฝันเฮ็ดเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่
อืม
อืม
ก็สิมาย้ำให้อีกเทื่อนึงเลยติ
งวดงวดก้อนหั่นมันเพิ่นเพิ่นผิดกันก่อน
อืมเออแม่นแม่น
เออ
เทวดา
เทวดา
<laughs> แม่น
ให้ให้ตาหาให้ผู้ผัวว่าให้หามันไปตัวเดียว
จำได้แล้วบัดนี้
อืม
เออ
เพิ่นก็เลยเอาหาให้มันก็ออกหาบนหาล่างกันว่าล่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
อืม
ห้าสองนะ
อืม
ผู้เมียว่าเพิ่นขึ้นมาแล้วให้เพิ่นซาว่าซั่น
ครับ
เอออืม
เอาสติให้ก็หาหกหกหาน่ะเอาไปรถ
อืม
เออ
มันไปไปออกหาเก้าเก้าหาดวะ
เออ
กลับหัวไว้นำเด้หกกับหกกับเก้ามันหนีกันบ่รอดนี่แหละ
อืมอืม
จังว่า
อ่า
แม่นบ่ล่ะ
พยาบาลห้องตายว่าอยู่บ่นี่กับหวยพ่อเรื่อง
โอ
อ่า
ว่าซั่น
้ครับผมอืม
งวดสองสองก็ได้นะพอเนาะ
อืม เออ
งวดสองสองก็เข้าตรงๆงวด
อ่า
งวด งวดศูนย์ห้าศูนย์หกกับไปร่างแผลก็บอกพยาบาลนี่เรียกศูนย์ห้าศูนย์หกก็ว่าซั่น
อ่า
โอ้ครับ
อ่า
ท่านไปซื้อยุ่นซื้อแต่ลอตเตอรี่
ผม เออ
เออ เออ
<laughs> ครับผมอืม
ว่าซั่น
โอ้
อืม
เอาพี่น้องเอ้ย
อืม
คือกันหมดเนาะ
อ่ะ
โอ้ยคักขนาดว่า
ว่าคือกันหมดเอฟ
สามตัวแตก
ซี โทรมาสายใหม่เลย
โอ
อืม้
ย
ได้โชคได้หมานำพอเรื่อง
ครับผม
อ่าเอาทีมงานมาพอแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว
เออ
อืม
มาตามข่าวให้ เอฟ ซี
โอ
ครับผ้ม
วันที่สิบเจ็ด
มกราดิ
มกรา
เอาสิบเจ็ดบ่วัน
บาทพ่อ สิบ
ครับผม
สิบเจ็ดเลยพออืม
เจ็ดดิบาทพ่อ
เอามันเป็นหยัง
มันวันคู่พ่อ
โอ้โอ้โอ้
เออ
อืม
อ่าวันหยุดราชการ
โอ้โอ้โอ้ก็
เออ
คนมาหมุน
เลยไปออกสิบเจ็ด
เออ
ออกสิบเจ็ดครับ
อืม
อ่า เป็นจังไดบาดนี้พ่อ
อืม อืม
วันพระที่ผ่านมา
เออ
ฝัน
อืมฝันแล้วบาทพี่น้อง
อืม
ฝันปูศิลามาหา
อ่า
อืมบาทนี่
อ่า
อืม
ปูเพิ่นมา
อืม
มาหาเพิ่นก็เลยว่า โอ้ว่าซั่น
นะ
ให้เรียกคนถือกัน เจ็ดศูนย์หกที่บอกว่าซั่น
โอ้ เพิ่นหูจักได้ที่พอ
เพิ่นคือลูกซั่นนี่
เออ
ครับว่าซั่น
โอ้ครับเลย
เออบัดนี้เพิ่นได้ว่า เขียนคืออันตัวยันจังซี่ไหม
เออ
อ่า
นี่ตัวจังซี่ ให้เขียนไว้ ตัวขาวเบิ่นๆอยู่
โอ้
เขียนเครื่องฟ้า
เขียนใส่อัน
หอยไว้
ข้างฝาผนังนี่ไหม
โอ
ครับ
โอ้
อื้ม
เขียนเป็นคือตัวอย่างจี
เออ
อ่า
คือเลขเก้าเนาะบ่พ่อ
เอาเลเลขเก่าไทยเฮา
เลขเก้าไทยเนาะบ่
คล้ายๆแบงค์ท่านน่ะแม่นน่ะ
อืม
เขียนรู้เอา
แม่นบ่แม่นบ่
อืมแต่ยังแต่เธอเบิ่ง
อื
เออทับน้องนี่แหละแต่
ม อืม
แต่มันเอียง
แต่ สี่ลงสี่ดิ
ฮะ
สี่โลกยังไงพอ
เอาหัวลง
สี่ลงยัง
โอ้
โอ้
อ่า
เอาอันนี้
สี่ลงสี่บ่บ่แม่นเอาหัวขึ้นจังสี่ดิ
โอ้ตั้งแต่เอาหัวลง
อ่า
เออสั่งเอาหัวลงจังสี่
อ่า ก็เขียนยันที่พอ
เออเขียน เบิ่ง
อืม
จักมันสิเป็นเลขหยังหรือสิศูนย์ศูนย์หกคือเก่าหั่นบ่
โอ
หืม
อื้มนี่ตัวเก่าอีกแล้วบ่พ่อ
เออ
เพราะว่าเพิ่นท่วงว่าให้เรียกคนถือกันเจ็ดศูนย์หกที่บอกว่าซั่น
อืม
อืม
ครับว่าซั่น
โอ้เพิ่นเพิ่นเว้าเลยว่าให้เลขคนถือเจ็ดศูนย์หกไง
ครับ
เพิ่นก็ได้เขียนตัวยันให้
แม่นเขียนตัวยัน
โอ้เอ้าเพิ่นบอกเลขตัวเก่าตัวนั้นนะ
ให้ จักแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวบ่
เออ
ฮะ
พอตัวเดียวบ่ยันนี่
ตัวเดียวเท่านี้
โอ้
แต่ผมไม่คิดว่า หรือเพิ่นสิเปลี่ยนจากหกเป็นเก้าบ่ซั่นนี่
เออ
โอ้
เจ็ด
อันนี้ก็บ่ในในถ้ารอเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อ
ครับ
อ่า
เพราะว่าบ่แม่นแตะปูนี่อันผู้ศิลาที่ถาม
อ่า
ฮอดอาผู้เพิ่นตายไปแล้ว
โอ
อ๋อ
น้องเฒ่าพร้
อืม
เพิ่นก็มาถามคือกันโอ้คือว่ามื้อให้นี่คนนั้นเจ็ดศูนย์หกถือกันว่าซั่น
โอ้ไม่ย้ำอีกแล้วติ
เออกระถือกันตัวว่าซั่นเนาะ
อืม
มันถือบ่หรอว่าซั่นบ่ถือบ่ได้ซื้อว่าซั่นเนาะ
อ่า
อืม
ครับ
ให้แต่ เอฟ ซี ซื้อว่าซั่น
อ่า
โอ้ครับอืม
อืม
โอ
บอกได้อย่างเดียว
้
ฮะ
บอกได้อย่างเดียวพี่น้อง
อ่า
มันซื้อบ่ได้
อ่าอ่า
เพิ่นก็บอกตัวเก่านี่ละ
ก็ว่าตัวเก่าผู้อาเคย
อืมห่วย
มันจะเป็นเจ็ดชุดเก่าติ
จักอันนี้ผมคิดว่าซื่อๆหรือมันสิเป็นเรียกตัวเก่าหรือตัวยันเพิ่นมันสิกลับหัวกลับหางบ่ซั่น
อืมอืมอืม
หรือว่าเพิ่นเพิ่นจะให้กลับจากหกเป็นเก้า
นี่เพิ่น จักแล้วเพิ่นปีนลงจังซั่นนี่
เออพี่น้องเนี่ยนี่เจ้
อืม
แม่น
ผู้เมียนดีๆล่ะพี่น้อง จากหกเป็นเก้าก็เป็นหกอีหลีล่ะ
อืม อืมอ่ะ
นี่ถ้ามันถ้ามันสิเป็นหกมันก็สิบ่ขึ้นจังซี่บ่หรือจังได
แม่นครับ
ฮะ
หกไทยบ่
อ
แม่นครับ
ื
ถ้าปีนลงจังซี่มันสิเป็นหยังซั่นมึงเจ้าว่าอืม
ม
คือเก้าแล้วเนาะ
อืม
จักสิเก่าจักสิหยังแนวตีเอา
อ่า
อืม
นี่มันเป็นจังซี่
โอ้
เพิ่นให้แล้วเพิ่นก็ซี้ ใส่จังซี่ปู่ศิลาน
อ่า
อืม
โอ
แต่
้
ถ้า ผมฝันจังซี่น่ะ
อ่ะเป็นไงพอ
เลขเลขมันสิ เข้า ฝันเห็นผู้สวงกับเขา
อืม
อ่า
ฝันเห็น ผู้คูนกับเขา
ครับ
ฝันเห็น หลวงพ่อตู่กับเขา
ครับเอายังไงฟันเน้นไพ่ยังไงล่ะเขา
อืม
แม่นเขาโรดเรียก
รวด
อื
อืม
ม
เอามาตีเป็นเกาะวันนี้เขาจะตีเป็นจังไดกันเนี่ย
อืม
จังนั้นเนี่ย
เขาจะตีเป็นตัว้เก้าบ่ตัวเก้ากับตัวกลับหัวไว้น้ำเนาะ
โอ
นี่จังไหน
เจ็บข้าว
ฮะ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งซะก่อนว่าอีกจักสองสามมื้อ
โอ้
เออ
ตามต่อไปตัวนี้
อ่า
แมน
โอ
เออ
แมนแมน
รอ้ไปสักก่อน
ถ้า ถ้าเฮาเขียนไป
เออ เออ
แล้วบัดถ้าคนไปลงทุนมันนั่น
เอ
ซับ
แมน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 
ครับคือคือคือให้เพิ่นเบิ่งแต่ตัวเขียนนั่นล่ะ
อ
นี่นี่นี่ให้เบิ่งเบิ่งตัวนี้
แม่นให้เพิ่นเบิ่งแต่ตัวยันนี่
อ่า
เพราะว่างวด
เออ
เออ
ที่แล้วน่ะมันมาเป็นโตเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพิ่นให้เป็นตัวโลด
เลขเจ็ดเจ็ดเอียงของเพิ่นน่ะเลี่ยงเลี่ยงนั่นสามแถวนั่นโอ
แม่น
อืมโอ้อ้ย่าอย่าเฝ้าเขียนเป็นตัวไปวะเถอะ
แม่น
อืม
อืม
เอาตัวยันนี่ไปซะก่อน
ให้ให้เบิ่งแต่ตัวยันนี่
เออเออให้เบิ่งแต่ตัวยันเท่านั้น
อืม
นี่ตัวยันนี่แล้วก็
ล่ะ
ปีนลงไป
ปีนปีนลงจังซี่
อายุรักษานี่
ไอ้ปีนขึ้นปีนลงอยู่หั่น
เออปีนเบิ่ง
เออ
อืม
แต่นี่ถ้าฟัง ปูสิมาเขียนให้
โอ
เอ้อ
มีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง
เออ
เออ
ก๊อกสามพุ่นเด้อ
ถ้าเฮาเขียนลงไปแล้วว่าถ้าผู้อยากไปลงทุน
แมน
ครับ
มันมันเสียเพิ่น
โอ้ค่ะ
อ่า
แมน
อืม
หามันบ่
เสียเฮาเสียเพิ่นพร้อม
อันนั้นเนาะ
อืมค่ะอย่ามันผิดพลาดวะเถอะไป
แม่นยามผิดพลาด
อื
ครับผม
ม
อ๋อ
ไปกลับมาไปซะก่อน
อย่าเฝ้าเขียนอย่าเฝ้าเขียนว่าท่าน
ถ้า ถ้าบ่คัก
เออ
สิบ่ปล่อย
อื
โอ
โอ้
้
ม
เอา
ย่าน เอฟ ซี เสียเงิน
อ่า
แมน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 
เพราะว่าเฮาก็
อืม
มีตนเพิ่นเพิ่นก็ทำบุญนำเฮาเฮาถือไปก็
ครับ
อื
อืม
ม
อยากให้เพิ่นมีโชคนำกัน
แม่นให้มีโชคปีใหม่นำกันไป
ช่องก็อยากให้เพิ่นมีโชคนำกัน
อืม
เมื่อ
ครับผมอืม
ครับ
อืม
อ๋อ
อันแต่ว่ามีซ้ำนี่ที่ต่องวดมา
นี่ตอนนี้ล่ะ
โอ
อืม
้
วัน
แต่ว่ามีคนมาเว้าสองคนคือปูศิลากับอัน
กับอา
กับอา
แม่น
อืม
ไอ
ว่าเรียกตัวตัวนี้เจ็ดศูนย์หก
เออ
ผู้เสียก็ว่าให้เรียกคนถือเจ็ดศูนย์หกที่บอกว่าซั่น
อื
บัดผู้อามาว่าเอาคือว่าเรียกหนึ่งอันเจ็ดศูนย์หกเข้าซั่นว่าเข้าอีดีตัวว่าซั่น
ม อ่า
เราเลยถามมึงซื้อบ่ว่าซั่นโอ้บ่ได้ซื้อนี่ให้แต่ เอฟ ซี ซื้อว่าซั่น
อืม
อื ม
อืมแต่แต่แต่ว่าบัตรเขียนยันบัตรเขียนเอาเอาหัวลง
เอาหัวลง
เออ
อืม
อืม อืม
อืมเขียนเอาหัวลง
อืมเขียนไว้เขียนไว้
อืมอืม
มันสิเป็นตัวไรแล้ว
อืม
แต่ถ้าถ้าฟัง
อืม
ถ้ารอมึงอีกก็
ครับผม
อืม
กดติดตามรอไว้
มันสิมาเป็นตัวเลี่ยงๆเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ครับครับให้มันได้เป็นตัวมันจังมั่นใจ
อ่ากดรอไว้พี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
อดรออีกเลย
กดรอไว้เอกครับ
อืม
อืม
เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวมาตามพ่อ
อืม
หรือว่าเพิ่นสิไปลองเขียนแล้วก็ปีนลงมึง
อ่าเรื่อง เออ
น่า
แม่น
เขียนคือพ่อว่าแหละโตยันนี่ว่าพ่อไปทางเทิงพ่อบอกว่าข้างไปทางเทิงก่อนบ่
เออ
เอ
<laughs>
เออ
อ
อ๋อ
เอาไว้ทั้งคือก่อน
ห่างไว้แค่ความเลย
บนว่าเหรอ
อืม
อืม
เป็นตัวบนมึง
บนแล้ว
บนนั่นแล้ว
เออ
ห่างทั้งฝ่าเนาะ
เออ
เออ
บางนึงก็เป็นบนนี่
ที่แต่ที่สูงหันแล้วเนาะบนมันต่ำแล้วเนาะเขียนไว้สูงสูงเนาะอืมอ่า
งวดมาหัน
อืม
หัวขึ้นไปเอาคนนี้เรียกกัน
อืม โอ
อ่า
ห้าศูนย์ตัวเจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์ห้า
้
อ่า
เออ
อืม
หัวขึ้นไปเอาคนนี้
เออแต่ยังเป็นตัวบนเนาะ
ได้เหาะขึ้นเร็วเลย
แม่น
อื
อืม
ม
อืม
อ่า
หนึ่งยี่สิบ
รอไว้พี่น้องแล้วจะมาตามให้
ครับผม
อืม
อีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับผมอ่า
ตรวจรอไว้ซั่นเขียนลงไปแล้วซั่นไป
อ่า
<laughs> นั่นมันญาติมันบ่ถูก
อ๋อ
เอฟ ซี บ่ถูก
อ
ครับ
แม่นแม่นบ่มั่นใจบ่ปล่อย
ืม
บ่มั่นใจบ่ปล่อย
เลยพี่เจ้า
อืม
แต่ว่ามีแน่นอนของพ่อเรื่องนี่อ่า
เออได้
แม่น
สำหรับวันที่สิบ
แน่นอนน่ะ
เออ
เจ็ดนะ
เรียกนี่
ค่ะ
อืม
เรียกฮอดสิบเจ็ดตรงนี้ล่ะ
เออ
<laughs> อ่าขอบคุณพอเรื่องอะไร
อ่า
ค่ะ
ครับ
คร
ครับ
ค่
ับสวัสดีค
ผม
ะสวัสดีค่ะ
รับสวัสดีครับ
อ่าไปเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมเอายันไปก่อน